เอา
นี่ดูดู
เดี๋ยวแน่หลบก่อน แน่
นิ่งโอม โอมได้จักเหรียญนะลูก สองเหรอ โอ้ย
บ่ต้องเขา
อดมือนิ่งๆ ลูก มือนิ่งๆ อด ก็นิ่งก็จะได้ลูก
ว้าว ไม่งง ไม่งง
เดี๋ยวจักเหรียญวะ หนึ่ง สอง สาม สี่
เอาให้ครบ 30 เหรียญมึง
เก้า 10 11
นี่
12 13 14 15
แม่น้องแกล้งหนู
เอาให้ครบ 30 เหรียญ
โอ้ย ไปจะไปตั้งค่าคะแนน
ฮะ
ตั้งยังหลายเถอะ
แล้วทำไมเขาต้องตั้ง
ตั้งซื่อๆ
เอาเหรียญเล็ก
พี่ดิมได้กี่เหรียญ
คนโดนแกล้งหนูอ่ะ มัน
พี่ดิมได้กี่เหรียญ
0 เหรียญอยู่ตอนนี้ รอให้มันตั้ง ของแม่ล่ะ กี่เหรียญ
ได้เหรียญเดียวเนี่ย นอกนั้นก็ไม่ได้เลย
แม่ตั้งศูนย์ แล้วแม่ดูปลาดิ เยอะมากเลย
อด เดี๋ยวไหนพ่อตั้งดวงเดียวเลย เอาอด เดี๋ยวเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดเหรียญเนี่ย
มันคล้ายๆ เป็นการฝึกสมาธิหรือเปล่า
อดลองเบิ่งลูก อดได้จักเหรียญ
แบบว่าฝึกสมาธิ แบบว่าให้สมาธิมันนิ่งไหม
ได้แล้วเหรียญหนึ่ง สองเหรียญ
เดี๋ยวนี้เอามือออก
เราก็ไปขีดเป็น
ปลาได้ 21 แม่ได้หนึ่ง
ลองแนวเถื่อเหมือนกัน ใส่สันมือลูกมันจะได้
เปลี่ยนเหรียญ
เหรียญใหญ่มันจะตั้งง่ายกว่าเหรียญเล็กหรือเปล่า
หมูหน่อยก็ได้มีด้วยหมูตรงไหนนี่
นี่
มันก็เหรียญนะ
ล่าสุดพี่น้อง เอตั้งบ่ได้เลย
แปดอะ เออ ตั้งให้คนเนี่ย
บ่นิ่ง มือสั่น
นี่พ่อจะตั้ง 11 เหรียญ นี่พ่อตั้งตัวเดียวเลย แปดเหรียญ อมหนึ่งเหลือเจ็ด นี่พ่อตั้ง 11 ลงสิได้บ่
พี่ตั้งได้
เฮียโดได้กี่เหรียญนะจ๊ะ นี่จ้า
10 เหรียญ ตัวเดียวเลย โอ้ย โอ้ย จักเหรียญนะลูก โอ้ย จักเหรียญ
เฮียโดนี่
เหรียญทองกันจะตั้ง
เพิ่นสมาธิหลายจ้ะ เอ้า เอ้า นี่คือ
นั่น
อะไรนะ นี่คือตัวจริงไม่ใช่การแสดง
เอาแล้วเว้ย
โอ้ย
โอ้น้ำมาหาบาท
มือผู้หญิงหรือมือผู้ชายคะเนี่ย แน่
แม่ได้แล้ว แม่ได้แล้ว
ได้กี่เหรียญแล้ว
หนึ่งเหรียญ
ทีมได้หนึ่งเหรียญนะคะ
แม่ได้กันหนึ่งเหรียญ
ไหนว่านับดิ
นับแล้วไม่ซื้อเลข
นับแล้วไปซื้อเลข
ฮะ แม่จะ ป้าจะขโมยเหรอ
ไม่ใช่ ป้าบอกว่าให้นับว่าได้กี่เหรียญแล้วก็ไปซื้อเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 อายุเขาเลย
แม่อายุ 27
เอานี่ยายเลี้ยง นี่หาเรียนนี่ นี่ของน้อง
ได้แล้ว แม่ทำมั่งดิ ทำได้แค่อันเดียว
แม่ก็ทำได้แค่อันเดียวไง นี่พี่น้อง ตั้งแต่มาได้เหรียญเดียว นอกนั้นคว่ำเบิดจ้า
เหมือนแม่ไม่ค่อยมี แม่ดูน้อง อาจารย์ อร่อยไปคุณ
เอา ปลามันล้ม
เพราะว่าสิตั้ง 21 เหรียญบ่ เอาตั้งเองหมดหรอ มันบ่ต้องไป
ตั้งเองหรือไปเอาของอื่นมา
ได้เท่าไหร่แล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 3 3 3 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 32 เหรียญ ป๊าด เฮียโดเพิ่นตั้งได้ เฮียโดเพิ่นตั้งได้ 32 เหรียญนะจ้า พี่พิมพ์ได้กี่เหรียญ
ซื้อเอาน่ะ 32 นั่นแหละ
แม่ไปติดอันนั้นก่อน
อ่ะ พี่น้อง เมือ เมือ go home go home
นี่รองเท้า
อยากกินไอติม
เดี๋ยวจะพาไปซื้ออยู่
แน่แน่